เช้าวันนี้จะพาพี่น้องมาดู โครงการ ตัวใหม่ของซันดาฟาร์ม อ่าคือโครงการไก่บ้านไก่บ้านสร้างอาชีพนะครับพี่น้อง นี่เป็นโครงการไก่บ้านสร้างอาชีพ นี่ครับ หน้าหนาว หน้าหนาว ตอนนี้เข้าฤดูหนาวเต็มตัวแล้วครับ ผมก็จะ ผมมีแม่ไก่อยู่ทั้งหมดสี่สิบแม่นะครับสี่สิบแม่ ก็เราก็จะไม่ให้แม่ไก่ มีหน้าที่ฟักไข่อย่างเดียวครับแต่เราก็จะไม่ให้เขาเลี้ยงลูกเพราะว่า ฤดูกาลนี้เลี้ยงลูกก็จะไม่รอดครับพี่น้องเลี้ยงลูกก็จะไม่รอด เราก็จะนำมาเลี้ยงเองครับเนี่ยโดยการ มาใช้ไฟกกนะครับไฟช่วยอบความร้อนเพิ่มเพิ่มเพิ่มอุณหภูมิ อ่ะทางโน้นก็นะฮะ คอกหนึ่งเราก็จะได้ลูกไก่อยู่ประมาณ สิบตัวถึงยี่สิบตัวนะรุ่นหนึ่งครับ เราก็จะเอามาใส่กรงเลี้ยง นะเช้ามาเจ้าชาญก็จะมีหน้าที่ สับปลวกครับพี่น้องปลวกที่มันเป็น เนี่ยครับปลวกอย่างเงี้ย สับแล้วเดี๋ยวสับอีกหน่อยก็ได้ชาญอีกหน่อยหน่อย เช้าเช้าให้เยอะหน่อย นะชาญเขาก็จะสับปลวก ปลวกนี้จะเป็นโปรตีนแหล่งอาหารแหล่งที่ดีที่มากๆเลยครับพี่น้องเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีมาก นี่ฮะ ชาญปล่อยควายเสร็จนะครับเช้ามาปล่อยควายเสร็จ เขาก็จะมา ให้อาหารลูกๆเขาครับ นะกรงโน้นก็มีปล่อยไปแล้วนะครับมีโตแล้วนะมีปล่อยไปแล้วมีรุ่นพี่รุ่นใหญ่กว่านี้ก็มีครับ รุ่นใหญ่กว่านี้มีเป็นสิบไหมชัน สิบกว่าเนาะ นี่ครับ แล้วก็จะมีรุ่นนี้รุ่นรอง อ่าเราก็จะมีอาหาร อาหารลูกไก่ให้กินด้วยครับ จะอยู่ในกรงนี้ประมาณสองเดือนนะครับสองเดือนแล้วเราก็จะให้เขา ไปอยู่ในคอกควายครับสู่โลกกว้าง นี่จานเสร็จแล้วครับ เช้ามาก็จะสับแป๊บเดียวครับสับก็ไม่ถึงไม่ถึงนาที นี่เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยพี่น้อง โครงการ ไก่บ้านสร้างรายได้ของซันดาฟาร์มนะครับเป็นอาชีพที่ อ่า สนุกเพลิดเพลินดีครับพี่น้องมีความสุขกับการได้ อ๋อ สับทีละกำมังเหรอ เออเข้าใจ อันนั้นงั้นเอามาให้ลูกถัด ไหน มันก็เป็นความสุขของเราความสุขเล็กๆที่เราได้ลุ้นครับได้ลุ้นได้ดูว่าเขาเจริญเติบโต เนี่ยพี่น้องจากลูกไก่ตัวเล็กๆนะพอหนึ่งเดือนผ่านไปเขาก็จะเป็นไก่ที่โตขึ้นมาแข็งแรงครับแล้วก็อ้วนท้วน เขามีทั้งโปรตีนจากอาหารเม็ด นะครับอาหารเม็ดแล้วก็โปรตีนจากพี่ชาญไปจัดการมา ปลวกแบบนี้มันก็จะขึ้นอยู่ตามหัวคันไร่คันนาครับตามนาตามอะไร ชาญก็จะเอารถเครื่องไปหาแล้วก็ไปหักมา มี มีไม่ไม่ไม่หมดนะครับมีเยอะแยะเพราะว่า เราหักแต่รังเข้ามาแล้วเดี๋ยวเขาก็ยังจะสร้างต่อไปอีกครับ สร้างต่อไปอีกประมาณ สองเดือนสามเดือนเราก็ไปหักมาใหม่ได้หักมาใหม่ได้ ลูกปลวกเนี่ยเยอะมากครับตัวปลวกนี่เยอะเยอะแยะเยอะแยะหมดเลยนะครับเดี๋ยวพี่น้องดูตอนไก่กินแล้วกัน ครับเราเรา เลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาตินะครับเดี๋ยวมาอยู่อย่างเงี้ยครับ ผมจะให้อยู่ตรงนี้สองเดือนครับพอหลังจากสองเดือนก็จะไปจะปล่อยให้เขาไปนอน กับฝูงใหญ่เขาละ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะดูแลเรื่องไฟอุ่นอบความอบอุ่นนะครับ ไม่งั้นลูกไก่จะไม่รอดครับไม่งั้นลูกไก่ก็จะไม่รอด เราก็จะ ได้ผลผลิตจากเขาเนี่ย เดือนหนึ่งก็จะได้เป็นร้อยตัวนะครับพี่น้องเดือนหนึ่งจะได้เป็นร้อยตัว อันนี้ที่ผมปล่อยไปแล้วก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์ยี่สิบนะครับ แล้วตรงนี้นี่ก็อีกประมาณยี่สิบนะฮะประมาณยี่สิบ ก็ยี่สิบนี้รอดสักสิบห้าตัวก็โอเคละนะเราก็จะไปมีมีไก่ปล่อยเดินออกทุกเดือนนะครับนะ คอกของไอ้ กรงก็ยังว่างอยู่ครับยังว่างอยู่ตรงโน้นอีกกรงหนึ่งก็ยังสามารถใส่ได้กรงละยี่สิบกว่า ตอนนี้ก็ไม่ได้หนาแน่นอะไรครับบางๆตอนนี้ถ้ามีลูกไก่คลอดใหม่ก็เกิดใหม่เราก็จะมีกรงให้นอนอีก หนึ่งกรงเดี๋ยวต้องไปขอเสี่ยมนตรีมาอีกสักห้ากรง ทีนี้เราจะทำโครงการ คุยกันกับน้องชาญแล้วครับว่าเราจะเลี้ยง ไก่กัน เยอะเลยชาญบอกว่าเป็นร้อย <laughs> ชาญบอกเป็นร้อยอลองดูมาแล้วครับมาแล้วพร้อมเสิร์ฟอาหารพร้อมเสิร์ฟ เช้ามาพี่ชาญเสิร์ฟก่อนแล้วครับ อืม อ้าวนะมีลูกค้าบริการบริการแล้วครับหนึ่งสอง เอา สาม เอาสี่ โอ้โหอย่างชอบพี่น้องครับอย่างชอบ ปลวกกับไก่นี่มันเป็นภูมิความรู้โบราณ นะครับพ่อแม่พาเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆก็เลี้ยงแบบนี้ครับ สมัยก่อนไม่มีอาหารเนาะ ใช้ปลวกนะครับพี่น้องเห็นไหมครับมันบินขึ้นไปรอกินเลยไปแย่งกินในมือเลย อ่า นั่นแหละ เราดูเขาเจริญเติบโต มันก็ ทำให้เรามีความสุขนะครับ มีเป้าหมายในการทำงาน นะก็ แป๊บเดียวครับชานใช้เวลาห้าหกนาทีเช้าๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง หลังจากปล่อยควายเสร็จก่อนจะก่อนคนจะกินข้าว ก็ ไก่ก็อิ่มซะก่อนนะครับ นี่เอามาฝากพี่น้องครับ โครงการไก่บ้านสร้างรายได้ครับ พี่น้องใครมีความสนใจจะเอาไปทำไม่มีกรงแบบนี้ก็ใช้สุ่มก็ได้นะครับ เมื่อก่อนผมก็ใช้สุ่ม ตอนนี้สุ่มโดนปลดระวางโน่นนะครับ ไปอยู่โรงฟางนั่นแหละ สุ่มเอาไว้ขังไก่ใหญ่นะเอาไว้เวลาแยกแยกจากกรงนี้ไปก็เอาไปลงขังสุ่มในคอกใหญ่ครับ นะเราออกจากกรงเล็กไปเราก็จะไปขังสุ่มในคอกใหญ่สักพักหนึ่งให้เขานอนติดสุ่มก็ ทีนี้ก็จะ ปล่อยให้เขานอนกับฝูงใหญ่ครับ นะฝากไว้พี่น้องครับ เราเลี้ยงควาย สิ่งที่เราทำควบคู่กับควายได้ก็ไก่บ้านนี่แหละครับ สร้างอาชีพได้ครับ สร้างรายได้ได้ ตัวหนึ่งก็สองร้อยกว่าบาทอยู่ได้เลยครับพี่น้องครับ